สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนานนะครับพบกับเมฆนะครับจากเพจมิตซูเหนือเมฆ by นักบินเมฆนะครับวันนี้เรามาพบกับเจ้า ตัวรีวิวของสองตัวนี้เลยนะครับ All New Triton นะครับด้านนี้นะครับเป็นเจ้า Single Cab นะครับตัวนี้หัวเดียวขับสี่แล้วกันเนาะแนวตัวนี้ส่วนด้านขวานะครับตัวนี้เป็น All New Triton ที่เป็น Double Cab หรือเรียกว่าสี่ประตูนะครับตัวนี้เป็น Option Ultra นะครับเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ แต่หลายท่านก็ยัง รอคอยสำหรับ เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแต่ไงถ้ามีมีข่าวยังไงไม่จะรีบมาแจ้งข่าวและรีวิวอันให้ดูเลยกันว่าแตกต่างยังไงกันบ้างจากตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับมาเดี๋ยวเรามาชมกันก่อนละกันว่า ไฮไลท์ของสองคันนี้นะครับรอบคันคร่าวๆด้านนอกด้านในเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามา คุยกันในรายละเอียดว่าเป็นยังไงบ้างของแต่ละคันนะครับ มาไปดูกัน
Fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken.
มาครับมาเรามาดูรีวิวกันดีกว่าว่าเจ้า All New Triton อันนี้นะครับมีอะไรพิเศษมาใหม่มากอย่างแรกเลยอ่า นี่ กุญแจครับออกแบบใหม่เรียกว่าทันสมัยขึ้นมี เรียกว่ามีโค้งมีวาล์วเพิ่มขึ้นนะครับไม่ได้สี่เหลี่ยมปกติแล้วพร้อมด้านหลังนะครับสามารถปลดกุญแจมาในกรณีที่ต้องใช้กุญแจสลับไขรถขึ้นมานะครับผมเราดูกันนะครับอย่างแรกเลยปลดล็อกรถหรือล็อกรถก็ตามนะครับมิตซูให้มาเสมอนะครับเป็นการเรียกว่าพับกระจกหูข้างไว้ให้นะครับพอเรามาเปิดประตูปุ๊บ กระจกก็จะเปิดออกมาให้เองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมเราดูกัน แล้วก็ต่อมานะครับภายในนะครับภายในเรียกว่า หรูหราขึ้นในหลายระดับเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับมือแรกมือเปิดนะครับมือเปิดขนาดใหญ่นะครับทำให้ ดู ความบึกบึนนะครับมีความเรียกว่า เป็นกระบะสไตล์อเมริกันเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยหลายๆคนทำไมเอ๊ะไม่เป็นกระบะญี่ปุ่นต้องออกอเมริกันด้วยเพราะว่าอย่างหนึ่งครับมิตซูบิชิเองนะครับไม่ได้ขายเฉพาะในเมืองไทยนะครับแต่ส่งขายไปทั้งทั่วโลกไม่ว่าจะตลาดอเมริกาหรือยุโรปเองนะครับ อ่า มาอย่างแรกที่ผมชอบเลยนะสำหรับเจ้าตัว All New Triton ที่ปรับปรุงมาใหม่นะครับดูอย่างแรกเลยนะครับเบาะนะครับตัวนี้นะเบาะ สำหรับเจ้าตัว All New Triton ที่เป็นรุ่น Ultra นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับแปดทิศทางเดินหน้าถอยหลังนะครับ นี่นี่ปรับขึ้น ขึ้นลงก็ได้นะครับ ปรับด้านหน้าด้านหลังนะครับ เบาะเอนได้นะครับ แล้วแถมมีนี่ lumbar support นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ได้มีเฉพาะแต่เฉพาะปาเจโร่แล้วนะครับ ตัว All New Triton Ultra ตัวนี้ก็ใส่มาเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ พร้อมกับเบาะนะครับที่มีการ ตัดกระเข็บนะครับ ได้เป็นสี อ่าเรียกว่าเป็นสีเงินเงินเทาๆขึ้นมาสำหรับตัวนี้นะทำให้รถดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ เบาะด้านข้างที่โอบกระชับขึ้นนะครับทำให้เรียกว่าในเวลาที่เราเข้าโค้งเนี่ยก็ตามนะเราไม่ถูก รถเหวี่ยงนะครับเพราะตัวเบาะจะรับไว้ให้นะครับ ด้านข้างตรงนี้เองนะครับ ถ้าสังเกตเลยนะครับ ตรงนี้ตัวเบาะนะครับ บอกเลยว่านั่งแล้วสบายมากๆนะครับ นั่งนานๆไม่ร้อนหลังเพราะว่ารูเจ้ารูพุนๆเล็กๆพวกนี้นะครับ จะทำให้ช่วยระบายอากาศเข้าไปแล้วเพิ่มความนุ่ม นั่งสบายของตัวรถด้วยนะครับแหมมีทั้งด้านตั้งแต่ด้านบนจนถึงด้านล่างเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว All New Triton นะครับ นี่เป็นไงบ้าง นะครับ มาถึงด้านหน้านะครับ นอกจากนั้นเรามาขึ้นมาดูกันก่อนแหม เออ มาปิดประตูแล้วบอกว่า เจ้าไททันใหม่เนี่ยเงียบมากครับผม การใช้งานนะก็แค่เหยียบเบรกกดสตาร์ท มา ฟืบฟืบนี่ กระจกข้างจากที่พับเมื่อกี้เปิดให้เองเมื่อเราสตาร์ทรถนะครับมาดูก่อนเป็นยังไงบ้างนี่เห็นไหมครับ หน้าจอนะครับ มีเข็มหน้าปัดขนาดใหญ่สองข้างด้านซ้ายเป็นวัดรอบด้านขวาเป็น ความเร็วนะครับ ตรงกลางเป็นจอแสดงผลนะสามารถ เลื่อนดูได้นะครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้างนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ดูรูปแบบการกดนะครับก็สามารถโอ้เลือกมองได้ค่อนข้างเยอะนะครับ มีตั้งแต่อ่าเตือนจุดบอดด้านข้างด้านหน้ายังไงนะครับ โอ้ การเรียกว่าการใช้งานนี้รูปแบบการขับขี่จะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผม พวงมาลัยใหม่นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็มี นะครับ เกี่ยวกับมัลติมีเดียด้านนี้นะครับปกซบเสียงต่างๆนะครับ เพิ่มเปลี่ยนเสียงอะไรต่างๆ กดเมนูต่างๆ อะไรพวกนี้ก็ อยู่ที่ นะหน้าจอด้วยเรามันสามารถช่วยได้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆ นี่ไม่มีการเปลี่ยนรูปแบบในการใช้มือหมุนตรงนี้ด้วยนะครับเรียกว่าไม่ต้องยุ่งยากในการไปกดปุ่มอะไรที่หน้าจอเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับแล้วนอกจากนั้นเรายังมีเรื่องของการที่ไฟหน้านะครับ เป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะครับแต่ตัวนี้นะครับ มีโหมดปิดได้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมดีไหมเปิดไฟหรี่ไฟใหญ่นะครับ แล้วก็ออโต้นะครับ ตัวนี้สามารถปิดเปิดได้นะครับ ไฟตัดหมอกหน้าก็เป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ พร้อมระบบนะครับ เรียกว่า ไฟสูงอัตโนมัติเพียงแค่นี่เห็นไหมครับตรงนี้สัญลักษณ์นะไฟสูงอัตโนมัติกดเข้าไปเวลาเราเปิดไฟปุ๊บใช่ไหมเรากดปุ๊บเข้าไปมันจะขึ้นสัญลักษณ์มา เปิดปิดอัตโนมัติให้เวลาเราวิ่งกลางคืนถ้ามืดๆไม่มีรถข้างหน้าก็จะเปิดปิดให้เองนะครับ มาถึงหน้าจอบ้างนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นขนาด เก้า นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto นะครับอ่าเห็นไหมตัวนี้นะครับ มีนี่โผล่มาก็เป็นหน้า Navigator นะสามารถใช้งานต่างๆได้ครับ กดเมนูเข้ามา สามารถเลือกได้มีโหมดระบบต่างๆ เข้ามาด้วยนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะครับ หรือจะฟังเพลงอะไรผ่าน Android Auto Apple CarPlay อะไรอย่างนี้ สามารถเสียบสายได้เช่นกันนะครับมาดู การเชื่อมต่อนะครับตรงด้านล่างนี้ก็จะมีอยู่สองพอร์ตนะครับเป็น Type C อันซ้ายมือและ Type ขวาเป็น Type A นะครับ ปุ่ม Start Stop อยู่ตรงนี้นะครับไม่ต้องกลัวห่วงว่าจะมีอะไรยังไงนะครับตรงนี้นะเห็นไหม ด้านซ้ายตัวนี้เป็นพอร์ตนะครับที่เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ก็คือพอร์ตเหมือนจุดบุหรี่นะครับ ที่เราเรียกเรียกกันนะครับ เอามาเสียบที่ชาร์จอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เลยบอกเลยว่าตัวนี้นะครับ หน้าจอหน้าปัดแอร์นะครับ ออกแบบที่เป็นแบบเป็นปุ่มอย่างนี้ ผมว่ามันใช้ง่ายมากเวลาขับรถเราสามารถคลำๆดูได้ว่าเราจะเปิดตรงไหนไง เพิ่มเสียงแอร์แอร์เป็น auto ด้วยนะครับ แยกโซนซ้ายขวาเอามานะครับปรับตรงนี้หมดก็ เลือกโซนฝั่งเดียวเห็นไหมมันจะเปลี่ยนอ่าโทนในแอร์ตัวนี้นะครับ ก็เลือกโซนแยกกันได้เผื่อคนไหนอยากเบาอยากแรงแอร์ยังไงนะครับ หรือว่าถ้าเกิดมันไม่เท่ากันสมมติอย่างนี้นะ สามารถ อยากให้เท่ากันกด sync ปุ๊บอ่าสองข้างเท่ากันแหละเห็นไหมมันจะ sync มาทางด้านคนขับเหมือนกันนี่อ่า โหมดต่างๆนะก็จะมีสามารถเปลี่ยนได้เป่าเท้าเป่าเท้าอย่างเดียวเป่าขึ้นกระจกด้วยอะไรอย่างนี้สามารถเลือกได้นะครับผม เพิ่มลมแอร์ลดลมแอร์หมุนเวียนอากาศในรถนะครับปิดเปิดแอร์อะไรพวกนี้มีตรงนี้หมดนะครับหน้า ช่องแอร์นะครับ ออกแบบมา ตามอ่าเรียกว่าตามความยาวอย่างเงี้ยมันข้อดีของเขาคืออะไรนะครับ หลายๆท่านออกอาจจะติดชินกับรถรุ่นใหม่ๆที่ออกแบบมาเป็น ช่องแอร์แบบวงกลมนะครับ ข้อข้อดีของวงกลมก็คืออาจจะดูสวยงามอ่ะปรับหมุนๆยังไงได้แต่บอกว่าอย่างเงี้ยดีกว่าเยอะเพราะว่าลมแอร์ที่ออกมานะมันจะกระจายซ้ายขวาได้กว้างกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ทำให้เรียกว่านั่งในรถมันจะค่อนข้างสบายกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ อ่าด้านบนอันนี้นะบอกเลยนะครับ อันนี้อาจจะเป็น หลายๆคนอาจจะบอกเฮ้ยอ่าผมขายของเยอะไม่ผมบอกเลยติเลยนะนี่นะครับ ผมยังไม่ค่อยชอบสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นอัลต้าแล้วจริงๆ น่าจะมีระบบตัดแสงอัตโนมัติขึ้นมาให้ได้แล้วนะครับแต่ตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบ นะครับ ส่วนด้านหลังที่กรอบใหญ่ๆนี้เป็น อ่าเรียกว่าระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับ ที่มีเรื่องของ ระบบเตือนการชนด้านหน้าชะลอความเร็วให้อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้ก็เป็น ได้ทำการติดตั้งนะครับ อันนี้กล้องหน้ารถนะครับ ของจากทางมิตซูบิชิขึ้นมาให้นะครับ เปิดปิดเองสบายใช้งานง่ายนะครับผม อ่าต่อมามาดูถึงด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี้บ้างนะครับกระจกข้างขนาดใหญ่นะครับทำให้เห็นชัดได้ง่ายนะครับ มาพร้อมกับนี่จุดเด็ดของเขานะ กล้องรอบคันนะครับอ่าดูชัดไหมครับชัดเรียกว่าลูกศรเนี่ยชัดตาแตกมากโอ้โห นี่รอบคันเห็นไหมภาพนะครับ เราจอดเฉียงเฉียงเห็นไหมข้องด้านข้างนะครับเรียกว่าแทบไม่มีความหลอกตาเลยทีเดียวรอบข้างเห็นไหมรอบข้างรถนี่แบบ โอ้โหชัดเจ๋วชัดแจ๋วนะครับสำหรับคนที่ คิดว่ารถกระบะขนาดใหญ่คันนี้ต้องขับยากแน่นอนบอกเลยว่าคันนี้ขับง่ายเพราะว่ากล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศาเห็นชัดทุกด้านนะครับผม อ่า นี่มาดูกันนะครับแล้วก็ เลือกเลือกมุมมองได้ด้วยนะครับเลือกมุมมองต่างๆได้แล้วเพียงกดคาเมล่าไปเรื่อยๆนี่สามารถเปลี่ยนมุมมองได้นะครับตรงนี้นะครับ ต่างๆพวกนี้อ่าอ่า เห็นนะ ชอบเลยอันนี้จริงๆผมว่าชอบเลยมันเป็นอะไรที่ ที่มันเป็นรายละเอียดเนาะของพวกเนี้ย ช่องเก็บของในรถนะครับตรงนี้ก็มีถึงสองช่องใหญ่ๆเลยก็ตามนะครับช่องด้านหน้าตรงนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นช่องด้านใต้ตรงนี้นะครับโอ้เก็บของได้เยอะ นะครับด้านบนนะครับและด้านหน้าตรงนี้บุนุ่มนะครับตรงนี้บุนุ่มด้านบนเนี่ยเป็นพลาสติกแข็งๆแหละนะครับ อันนี้พร้อมกับรูแอร์แบ็กด้านบนที่อาจจะเห็นเป็นเงาๆอาจจะเห็นเงาๆตรงนี้ไหมเป็นจุดที่เขาให้แอร์แบ็กระเบิดออกมานะครับเวลาที่เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามนะครับจะออกมาทางนี้นะครับ ตัว Ultra นะครับก็จะมีเรื่องของลำโพง หกทิศทางนะครับก็คือมีด้านล่างนะครับในลำด้านลำโพงหนึ่งตัวสองตัวตรงนี้ซ้ายขวาเป็นสี่ตัวด้านหลังประตูหลังมีข้าง ข้างละหนึ่งตัวนะครับก็รวมเป็นหกตัวนะครับผม นี่ด้านข้างเห็นชัดเจนเลยนะครับมือจับนะครับเป็นหลับลายเคฟลาร์เพิ่มความสปอร์ตให้แก่ตัวรถนะครับ กระจกเป็น <coughs> เป็นไฟฟ้านะครับสำหรับตัวนี้นะครับ หลายท่านจะมองโอ้ อันนี้อะไรเนี่ยด้านบนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมคลายล็อกให้ดูนะครับข้อดีของตัวนี้คืออะไรนะครับหลายๆคนบอกโอ้ยทำไมเหมือนรถเก่าจังเลยบอกเลยว่า หลายๆคนอาจจะมีปัญหาเรื่องลืมว่ารถล็อกหรือยังอ่าตัวนี้จะเป็นตัวบอกนะครับมองจากด้านข้างได้นะครับว่าข้างนอกรู้ว่ารถล็อกหรือยังไม่ได้ล็อกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลายท่านอาจจะมองว่าโอ้ยเขาไปไกลถึงไหนเราก็ไม่ได้ใช้กันแบบนี้บอกเลยว่า แบรนด์ยุโรปที่เขาใส่ใจเรื่องของ safety นะครับ ยังมีครับไม่ว่าแบรนด์หลักๆไม่ว่าแบรนด์ตัว M แบรนด์ตัว B นะครับเขาก็ยังใส่มาในรถ หลายๆรุ่นอยู่นะครับเพราะว่า เรื่องของความปลอดภัยนั่นเองนะครับผม นะ ต่อมาด้านบนนะครับผมนะด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีเรื่องของอ่า ที่ใส่ กล่องแว่นนะครับใส่ตรงนี้วางปุ๊บปิดได้นะครับมีไฟนะครับแต่ไฟตัวนี้ก็ยังเป็นไฟยังไม่ใช่ แอล อี ดี เนาะยังเป็นไฟหลอดอยู่แต่ซึ่งสามารถถ้าลูกค้าคนไหนชอบก็ สามารถ เนี่ยพวกนี้ผมว่าน่าถอดเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี ได้ไม่น่ายากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ด้านล่างนะครับก็ เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ตัวนี้นะครับ ด้ามใหญ่ จับกระชับมือนะครับกำเวลาใช้งานก็แค่กำนะมีสวิตช์อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ เกียร์มี P R N D บวกลบนะครับเล่นเกียร์ตรงนี้ได้นะครับอย่างนี้อ่า ส่วนชุดตรงนี้ก็จะเป็นพวกของถ้าจะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อก็เป็น ตัวเลือกโหมดขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่ตรงนี้ไอ้พวกนี้ต่างๆครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ เบรกมือนะครับเป็นแบบเบรกแบบเบรกสายนะครับตัวนี้ข้อดีของเขาคืออะไรนะครับ ข้อดีของเขาคือความคงทนทนทานนะครับเพราะว่า มันจะเรียกว่า ระบบระบบไฟฟ้าพวกนี้มันจะมีการต้องบำรุงรักษาอย่างดีนะครับจะไม่ทนทานต่อน้ำอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับแต่ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันก็มีข้อดีข้อเสียของแตกต่างกันไปพวกนี้ก็อาจจะดูไม่หรูหรานะครับแต่ใช้งานเรียกว่าทนทานใช้งานง่ายดึงปุ๊บปลดล็อกต่างๆนะครับในพวกนี้นะครับเห็นง่ายด้วยนะครับว่าปลดไม่ปลดยังไงพวกนี้นะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องวางแก้วขนาดใหญ่นะครับสามารถวางแก้วได้นะครับผมเรียกว่า สบายมากเลยนี่ที่วางแขนนะครับโอ้ ใหญ่มากนะครับตรงนี้มือผู้ชายวางสบายสบายสองคนเลยนะครับข้อศอกไม่ตีกันแน่นอนอย่างนี้นะครับ เปิดมาด้านในก็โอ้หลุมค่อนข้างใหญ่นะครับนี่ดูลงไปแขนนี่ลงไปได้เยอะเลยนะครับวางของได้นะครับสบายๆนะครับ พร้อมรูต่างๆนะมัด นี่เห็นไหมผมว่าเรียกว่า ตัวนี้ออกแบบมาค่อนข้างดีกันเลยนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อว่าเป็นอย่างไรนะครับมาต่อถึงตัวด้านหลังกันนะครับผมเดี๋ยวสังเกตดูนะครับตัวนี้นะครับด้านหลังก็ออกแบบสไตล์บึกบึนนะครับผมตัวนี้นะครับด้านข้างมาตัวนี้เป็นพลาสติกแข็งไม่ได้เป็น soft touch นะครับตัวนี้นะ นี่จะมีตรงนี้เป็น soft touch นะครับตรงนี้วางแขนนุ่มๆได้เลยนะครับมือเปิดขนาดใหญ่เหมือนกันอย่างเช่นด้านหน้าแล้วก็มีเรียกว่ากรอนประตูแล้วกันเนาะอยู่ตรงนี้นะครับผมเห็นชัดกระจกไฟฟ้านะครับตัวนี้ไฟฟ้าอ่ายังไม่อันนี้ไม่ใช่ออโต้นะครับอันนี้เป็นแบบอัตโนมือไม่ไม่ใช่อัตโนมือเรียกว่ากดกดเมื่อไหร่คือปล่อยตรงนั้นนะครับผมนะมีที่วางแก้วอยู่ด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับ เมื่อกี้พูดข้ามไปก่อนที่ดูด้านหน้านะครับตัวเลยว่าที่วางเท้านี่ขนาดใหญ่มากนี่ เท้าไม่ก็ว่าค่อนข้างใหญ่นะอันนี้ขึ้นแบบสบายๆนะครับ คนที่ต้องการขึ้นนะครับเข้ามาในรถนะครับ ด้านหลังนะครับเบาะนะครับ รองรับ ไอโซฟิก สามารถติดตั้งคาร์ซีทที่เป็นแบบ ไอโซฟิก ขึ้นมาได้นะครับ หลายๆท่านอาจจะมองว่าไปเอ้ยไม่ได้ใช้อะไรพวกนี้นะแต่ครับคนที่มีลูกเล็กนะครับสามารถ ใช้งานได้นะครับผม มาดูถึงด้านหลังด้านหลังบ้างนะครับด้านล่างก่อนนะครับตัวนี้เออมีเรียกว่าครบครันสำหรับการรองรับมือถือต่างๆนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นเอ่อพอร์ต ยู เอส บี ซี ยู เอส บี Type A นะครับแล้วก็พอร์ตสิบสองโวลต์ตัวนี้ให้มา ครบๆทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับผม มุมมองจากด้านหลังไปก็เรียกว่าค่อนข้างกว้างขวางสำหรับรถไซส์นี้นะครับนั่งกันสบายๆนะครับผู้ใหญ่นี่นั่งสามสบายๆเลยบอกได้เลยเนี่ยกว้างมากนะครับ ด้านบนนะครับสำหรับ รุ่น Plus นะครับจะมีอันนี้คือช่อง ช่องเรียกว่าระบายลมระบายแอร์นะครับ สามารถปรับมุมมองได้ก็คือ มันจะดึงดูดลมจากด้านหน้านะครับเป่าส่งมาด้านหลังเรียกว่าเราไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์แรงๆข้างหน้าก็ได้นะด้านหลังก็จะมีแอร์ได้เหมือนกัน มีการปรับข้างบนได้นะครับ ปิดก็ได้ เปิดก็ได้นะครับแหมแล้วนี่ก็เป็นไฟไฟเก๋งในรถนะครับ เป็นหลอดไส้เหมือนกันนะครับผม มาดูถึงด้านข้างนี่ด้านหลังด้านหลังคนขับนะครับ นี่มีรูวางของพิเศษสมมติว่าต้องการวางมือถือเสียบไว้แหมดังนี้ก็ได้นะวางของวางของได้ มีที่เกี่ยวถุงตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ เรียกว่าโอ้ เขาใส่ใจเรื่องของการใช้งานค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับเมื่อกี้จากที่เราติดตั้งไปแล้วนี่ ด้านหลังก็มี กล้องเหมือนกันนะครับกล้องนี้มีทั้งด้านหน้าด้านหลังจากมิตซูบิชินะครับเดินสายเก็บเรียบร้อยเข้าไปใต้ ด้านบนเลยนะครับตัวนี้อ่าเรียกว่า ครบกันเลยทีเดียวเดี๋ยวไงเราไปดูกันด้านหน้าต่อกันไปด้าน ด้านหลังนะครับว่า ด้านหลังนะครับมีการติดตั้ง roll bar มาด้วย แล้วก็ liner มาด้วย เดี๋ยวเราดูว่าเป็นยังไงกันต่อนะครับ มาดูส่วนของตาด้านท้ายรถกันบ้างดีกว่านะครับอ่ามาดูกันว่ามีการติดตั้งอ่า roll bar เหล็กนะครับมิตซูบิชิแล้วก็ liner จากของมิตซูบิชิเช่นกันนะครับนะด้านบน ด้านหลังนะครับเราดูกันก็จะมีในส่วนของมือเปิดด้านนี้นะครับ สามารถล็อกล็อกได้ด้วยนะเผื่อเผื่อในกรณีที่บางคนอาจจะไปติดพวกติดตั้งพวกในกรณีของปิดฝาปิดฝาท้ายมาอะไรพวกนี้แล้วก็ สามารถล็อกท้ายรถได้นะครับ นี่นี่กล้องนะครับ ท้ายรถด้วยนะครับสำหรับ กล้องสามร้อยหกสิบองศาอ่า ฝาท้าย นี่ตัวนี้นะครับ ใช้ระบบสลิงนะครับ ตัวนี้อ่าเป็นระบบสลิงนะครับ ตัวนี้อ่า ก็มีระยะระหว่างฝาท้ายกับตัวรถ พอสมควรนะครับ ตัวนี้นะครับ เนื่องจากฝาท้ายค่อนข้างใหญ่นะครับ ผม เหล็กล็อกนะครับ เหล็กล็อกในตัวท้ายรถเองก็จะมีอยู่บริเวณนี้นะครับ หลายๆค่ายอาจจะมีออกติด liner ไปละหายตัวนี้สามารถ ย้ายออกมาติดข้างนอกได้นะสำหรับอยู่บน liner เลยนะครับ ผม มีอยู่สี่ตัวนะครับ ด้านในนะครับ ด้านนอกอย่างนี้นะครับ roll bar นะครับของมิตซูบิชิออกแบบมาใหม่นะครับ ติดตั้งไม่เจาะด้านบนแล้วนะครับสำหรับตัวนี้จะติดตั้ง การเป็นเจาะด้านข้างแทนนะครับตอนนี้อ่ายึดแน่นตรงกลางนะครับน็อตสี่ตัวใหญ่บึ้มบึ้มกันเลยทีเดียวนะครับ กับการติดตั้งนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านเครื่องยนต์บ้างดีกว่าว่าหน้าตาเจ้าเครื่องยนต์ใหม่ มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ตัวใหม่บ้างครับ รหัส ซี เอ็น หนึ่งหก นะครับ เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซลนะครับ Clean Diesel นะครับ ตัวนี้ พร้อมกับเทอร์โบแปรผันนะครับ ตัวนี้ ถ้าเทียบกับเครื่องยนต์ตัวก่อนเป็น ซี เอ็น สิบห้า ตัวนั้นจะเป็นเครื่อง อ่า MIVEC นะครับ Clean Diesel นะครับ เป็นเทอร์โบนะครับผมแหมตัวนี้ก็จะสังเกตว่าเขาเปลี่ยนเรื่องของเอา MIVEC ออกนะครับ ใช้เทอร์โบแปรผันเองนะครับ ข้อดีของเทอร์โบแปรผันตัวนี้นะครับ ก็ อย่างแรกเลยก็คือจะทำให้เครื่องยนต์ตอบสนองไวและบิดดีมาตั้งแต่รอบต้นนะครับผมจะทำให้แรงบิด ช่วงรอบกลางถึงรอบปลายดีเป็นแบนที่ยาวขึ้นด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็แรงบิดนะครับสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมเครื่องยนต์ออกแบบใหม่หมดทุกส่วนเลยนะครับดูนี่ผมว่า คลีนคลีนนะครับไม่รกรุงรังมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแต่ อาจจะมีบ้างเป็นตามสไตล์เครื่องดีเซลนะที่บอกว่ามีพวก ท่อทางต่างๆนะครับพวกนี้นะครับเรียกว่า มิตซูออกแบบใหม่หมดค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะครับส่วนด้านหน้านะครับ จะมีอินเตอร์คูลเลอร์อยู่ด้านนี้นะครับพร้อมกับด้านในนะครับถ้าสังเกตเห็นจะมี อ่าเรียกว่าตัวรีดอากาศให้เข้าอินเตอร์คูลเลอร์นะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับ ให้อากาศเข้ามาหาอินเตอร์คูลเลอร์เต็มๆนะเพราะว่า เรื่องของ อันนี้มันเกี่ยวกับความ ความกำลังของเครื่องยนต์ที่จะได้ด้วยถ้าสมมติอินเตอร์คูลเลอร์ระบายอากาศไม่ดีนะครับจะทำให้เครื่องยนต์ร้อนขึ้นและทำให้ ประสิทธิภาพแรงม้าหรืออะไรต่างๆลดลงนะครับผมอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับที่มิตซูบิชิใส่ใจในรายละเอียดนะครับก็คือตะขอเกี่ยวล็อกฝากระโปรงแบบสอง ตัวนะครับผมแม่ข้อดีของเขาคืออะไรนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นข่าวแล้วฝากระโปรงตีหน้ารถกระจกแตกอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่า อย่างหนึ่งคือการที่มีแค่ตัวเดียวนะครับการที่ ล็อกเกิดการผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะมียังจะมีล็อกตัวที่สองนะครับที่ออกแบบมาเพื่อช่วยดึงตัวฝากระโปรงไว้นะครับทำให้ฝากระโปรงไม่หลุดไปตีกระจกแตกนะครับแต่ถ้าท่านบอกเอ้ามันก็มีติดเหมือนกันใช่อย่าลืมนะครับ มีสองก็ย่อมมีมี มากกว่าหนึ่งอย่างน้อยเรายังมีโอกาสที่สองก็ตามนะครับผมแม่นั่นเอง ด้านหน้านะครับเพิ่มเติมมานะครับ ตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่เนี่ยผมชอบมากเลยมันทำให้รถดุดุดันมากแล้วก็ช่วยในเครื่องระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับสี่จุดด้านหน้า มาจากโรงงานเลยนะครับด้านหลังก็มีอีกสี่จุดด้วยกันนะครับโอ้เรียกว่าใส่ใจเรื่องของความปลอดภัยมากๆนะครับไฟหน้าเป็น โปรเจคเตอร์นะครับจากตัวนี้นะครับส่องไฟสว่างไกลนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบอของเรื่องของ เรียกว่าไงดีเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้นะครับนอกจากนั้นยังมีไฟสูงอัตโนมัติด้วยในกรณีที่เราวิ่งกลางคืนนะครับเปิดระบบไฟสูงอัตโนมัติไว้ถ้ามันเห็นว่ามืดไม่มีรถสวนมาหรือว่าเราไม่ได้ตามใครมันจะเปิดไฟสูงให้เองอัตโนมัติด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกก็เป็นระบบ แอล อี ดี เช่นกันนะเรียกว่าไฟหน้าที่ Full แอล อี ดี มากๆสำหรับตัวนี้นะครับไฟ Daylight Daytime Light ก็เป็น แอล อี ดี แต่ขาดไปอย่างหนึ่งคือไฟเลี้ยวที่เป็นหลอดหลอดไส้นะครับผมเนี่ยยังเป็นหลอดไส้อยู่อย่างหนึ่งนะครับ มันต้องมีข้อดีข้อเสียบ้างแหละอ่าแต่ยังไงก็บอกเลยว่ามันมีข้อดีแน่นอนเพราะว่าการซ่อมบำรุงจะถูกแล้วหลอดไฟเนื่องจากหลอดไฟเลี้ยวมันใช้งานค่อนข้างเยอะแน่นอนนะครับเยอะกว่าไฟไหนๆแน่นอนเพราะว่ามันมีโอกาสต้องใช้เปิดใช้ปิดอะไรตลอดเวลานะครับสำหรับเจ้าตัวไฟเลี้ยวนะครับผม เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ รีวิวเจ้าตัว All New Triton นะครับตัวนี้ Double Cab Plus สองจุดสี่ เป็นตัว Ultra นะครับเกียร์ออโตเมติกนะครับราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับจะมีสีขาวที่เพิ่มค่าสีขึ้นมาอีกประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัว All New Triton Double Cab นะครับ สองจุดสี่ Plus นะครับจะเป็นรุ่น Ultra นะครับเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะครับเป็นไงบ้างการออกแบบเรียกว่าออกแบบใหม่หมดตั้งแต่หัวจดหางนะครับช่วงล่างต่างๆแม็กเอ้ยอะไรเอ้ยนะครับเรียกว่าปรับปรุงนะครับนำสิ่งที่ลูกค้านะครับต้องการอย่างไรนะครับออกมาเป็นเจ้าคันนี้ขึ้นมาเลยในคันนะครับ เดี๋ยวเมฆจะมีทำคลิปรีวิวนะครับของการ test drive นะครับสำหรับตัว All New Triton ด้วยยังไงติดตามรับชม นะครับผมเดี๋ยวจะมีทำคลิปตามให้อีกทีหนึ่งนะครับยังไงก็ ลูกค้าที่สนใจนะครับอยากจะลองทดลองขับสำหรับเจ้าตัว All New Triton นี้ติดต่อเมฆเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นโทรนะครับแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับทักกันมานะครับผมไลน์นะครับทักเข้ามายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับเดี๋ยวเมฆก็เมฆตื่นอยู่ตอนไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเมฆตอบกลับแน่นอนนะครับผมยังไงวันนี้เมฆก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยสำหรับคลิปใหม่ๆนะครับผมยังไงวันนี้เมฆขอขอตัวขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ
Fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to page.